Doctor Junkenstein laughed as his minions arose, for tonight was the night of Junkenstein's Revenge.
สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ GGKeyStore.com เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆ แค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมมีผมเป็นฮันโซ จะบอกทำไม มีภูมิเป็น เจ็ดสิบหก มีซิดลอด แต่ว่าใช้ ไอ ดี ของคุณมายามาเล่น แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ <laughs> เป็นแม็กคลี แล้วก็มีเป็กนะครับ เป็นเจ้า เอ้ย เป็นคุณยายอาณา ผมช่วยแล้วนั้นน่ะ <laughs> อาจจะช่วยไม่มากแต่ได้เท่านั้น นี่ข้ารู้ว่าเจ้าจะมาทางนี้ ถ้ายิงตอนที่มัน อ๋อ ได้ด้วยเหรอ เอ้ย ไม่ตายอีกเหรอ ทำไมฮันโซมันกุยๆอย่างเงี้ย เอ๊ะ อ๋อ ได้อยู่นี่ อ๋อ เจ้ายิงไม่โดนเอง อ๋อ ต้อง ไอ้ นี่ <laughs> โอ้ย ผมเกลียดไอ้ตัวเนี้ย มันคือไอ้ตัวฟ้า มันยิงพลังปิ้วๆใส่เพื่อนเราได้ แล้วเวลามันโผล่มาปั๊บ มันจะไปยิงตัวที่อยู่ไกลๆเนี่ย มันไม่ค่อยยิงตัวที่แบบอยู่ใกล้ๆ เหมือนกับชอบยิงใส่เพื่อนเราที่ไม่ทันระวังอยู่ด้านนู้น โอ้ โอ้ ผมยิงไอ้นั่นไปทำไม ทีนี้ผมจะต้องเก็บ ultimate เอาไว้สำหรับยิง ultimate ใส่บอส หรือช่วงแรกๆก็คือเหมือนกับ ผมจะยิงอันนี้ให้พังก่อน โอ้ เหมือนกับว่า ถ้าเป็นบอสตัวเป้งๆใหญ่ๆ เรายิงไม่โดนหรือยิงไม่เข้า ก็ให้เพื่อนยิงแต่ว่าเราคอยเก็บลูกน้องมัน ด้วย ultimate ของเรา โอ้ โอ้ ไม่ได้กินผมหรอก โอ้ยชิบไอตัวฟ้าบ้า ไม่อะไม่โดน โอ้ย โอ้ย <laughs> มาจากไหนฟะ เอ๊ะ อึ๊บ
Not sure how I feel about all this alchemy nonsense.
นี่เนี่ย เห็นได้ยังเห็นมันได้ยัง เห็นมันได้ยัง
Seems like hocus pocus to me.
โอ้ย ผมเมื่อยมือผมนั่งก่อน
I could leave you to die if you prefer.
<laughs> โอ้ย ติดกำแพง ถึงได้ต้องยิงทำลายข้าวของบ่อยๆ เออ ไอตัวฟ้า บ้า อือ
The dark presence coalesced in their
ไม่โดน
มาแล้ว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 
midst.
โอ้
ถอย
ผมถอยก่อน เวลา Reaper มันมา มันจะเข้ามาน้อยน่ะ อ๋อ แต่ผมต้องมีตัวหน้าประตู เพื่อที่จะได้ ultimate แล้วแบบ
The Reaper was cursed, bound as a serpent to a cleaver.
อึ๊บ
ก่อนบูทเลยครับแอนนา
Boom!
โอ้
The Zomnics crashed against the door, their bodies exploding as the old wood splintered and shuddered.
โอ เค ได้ละอ่า
At last, the Reaper's curse is lifted.
โอ้ ชิบ ฮะ บนซ้าย โอเค เอ้ย นี่นี่เฮ้ย มานี่ ไม่ <laughs> อี
The Reaper is a fearsome foe. He may still get the better of us.
I will get us home safe, as I always do.
อื ม
They are attacking down the
โอ้ทางไหน
ตรงกลาง
center.
อยู่ละ โอ้ยสวยงาม
Pretty handy with that bow.
ไอ้บ้า เฮ้
There, over the ramparts.
โอ้โอ้ โอ้
Hostile down.
ฮ่าฮ่า โอ้ยอะไรผ่านหัว
Watch the right side.
ด้านขวาเลยจ้า
อืม ไม่ได้กินหรอก แต่ผมกลัวไอ้ตัวหมูนะ เดี๋ยวนะ เคลียร์ให้มากที่สุดเพื่อที่ตอนไอ้หมูมาเราจะได้เอาอยู่ อ้อยอดเยี่ยม ไม่ต้องแอบออกมาเลย จะบอกว่าแอบเข้ามาเลยกับแอบออกมาเลยพร้อมกันเลยกลายเป็นแอบออกขอกมาเลย
The ground shook as
โอ้ยมันออกมาเยอะแล้ว
มาและ
Doctor Junkenstein's creation was revealed.
ช่วยทางขวาที โอ้ยยาเกลียดไอ้ตัวนี้ชะมัด แต่ถ้ามันน่ารักดีเหมือนมันจะขอก่อนแน่ๆน่ะ
Unknown to
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
Junkenstein had succeeded in creating life, a twisted abomination of inhuman strength and wickedness.
มันออกขวา อย่าให้มันฮิวได้ เอ้ยมันฮุกนี่เนี่ย เอ้ยอย่าถอยโอ้ โดนไหมเนี่ย
Watch our right flank.
โอ้ยชิปโอ้
The soldier repeatedly struck the monster until,
โอ้สวยงาม ประตูประตู โอ้ยอืม
finally, it toppled to the ground,
ไอ้ฟ้าบ้าโอ้
lifeless.
เอ้ยมันมาขวางผมจะยิงไอ้ตัวนู้น
I'm trying to put it out.
โอเค เฮ้ย ฮ่า เฮ้ยโถ่ย ไม่ตายโอ้ยเมื่อย นิ้ว
As the battle raged, Doctor Junkenstein himself made a grand appearance.
ขอบูทให้ผมโอ้ไม่ ผมมีอัลติเมท
เอ้ยบูทให้ฮันโซบูทให้ฮันโซแล้วฮันโซยิงมังกรเลย
มาเลย
บูทให้ฮันโซเลย
Contact.
นั่นน่ะ ยิงมังกรเลยครับ
เฮ้ย
Junkenstein lobbed his bombs at the castle, the explosions a percussive accompaniment to the sound of his laughter.
อ่ะ เรียบร้อย
ตายแล้วแต่ผมก็ตายตาม
อ้าว
Doctor has met his maker.
อ่ะ
To the hero's dismay,
ริป เปอร์
the Reaper was not so easily defeated.
รีบ อีกแล้ว
Good night.
อืมสวย
The enemy is within my sights.
เอ๊ะ โดน
The Reaper walks among us.
โดน สองวิ โอ้ยผิดเปลี่ยนกระสุน ผิดนี่เนี่ยโอเคฮ่า
The archer slew the Reaper, the arrow piercing his dead heart.
ฮ่า ซ้าย โอ้ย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  ผมเอี้ยวตัวออกจากไม้กับเมาส์แล้วปล่อยเมาส์ด้วยเอี้ยวออกด้วยนะจะบ้าเลย ไม่ต้องอินขนาดนั้นแล้วแกเอี้ยวไปตัวเองคนเดียวแล้วตัวละครมันไม่ได้ไปกับแกด้วยแล้วมันจะออกไปได้ยังไงก็โดนอยู่ดี โอ้ยชิบต้อง ตรงไหน โอเค
ทางขวาด้วยจ้า
อ้าวเฮ้ย ผมมองจะมองซ้ายโถย โอ้ย โอ้ยโอ้โหลอยมาแต่ไกล
The hero's dismay.
โอเคได้แล้ว
ตรงกลาง
The Reaper was not so easily defeated.
ระวัง โอ้ ยุ่งละ Reaper ยังอยู่นะมันยังแค่หลับ
The archer slew the Reaper, the arrow piercing his dead heart.
โอเค ซ้าย
At last, the Reaper's curse is
สามสองหนึ่ง last stage
เฮ้ ไม่มี ultimate
Unknown to the heroes, Doctor Junkenstein had other
ผมมี
allies.
เร็วเข้าเร็วเข้าชาร์จเข้าโอเคได้ละ
แอนนาแล้วครับว่าไง
My
โอเค ช่วยผมเก็บเมอร์ซี่ที
บูสเลย
อยู่ไหน
The witch's magic made Junkenstein's rage more powerful than ever.
ไม่ โดน
The creature's body crackled with unholy might.
ไม่ไอ้บ้า
เมอร์ซี่ตายแล้ว
โอเคเยี่ยม
ยิงรถฮอกไปเรื่อยๆ
ผมตั้ง ตั้งปุ่มพูดไปเมาส์แล้วไม่ไหวไม่งั้นกดไม่ได้
ไม่
คิดไม่ทัน
ไม่ มันฮิวได้อยู่ อ่า
The enemies swarmed towards the castle.
ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มนั่นมันโดต้า
The archer was slain,
โอ้ยตาย เลย
crashing to the earth.
ช่วยด้วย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  มันฮิวได้รัวๆเลยแหละกินมันไม่ลง
เป็นคนไทยบินได้
ยังไงบินกันยังอะ
The heroes' efforts,
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยพังพัง
seemed soon to be destroyed.
จัง
One last laugh.
yes
เรียบ
Doctor
โอ้
ร้อย
Junkenstein fell from the balcony to the flagstones below. And as the last of his
เดี๋ยวมันมันเล่า เรื่องว่าตกลงมา
เย
laughter echoed from the walls of the castle,
มัน้ไม่ตก มันไม่ตก เดี๋ยว ไลฮาร์ดเขา ไม่ตก
the battle was over.
มัน มันอยู่กับที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Castle
ท่าเก๊กแต่ละคนนี่มันอะไร
had been saved.
มันไม่ได้มันไม่ได้มาทีมเดียวกันสักคนเลยนะ
นอ
ทีนี้สลับกันแล้วมีผมเป็นคุณไม่ต้องบอกก็ได้มั้งแล้วมีภูมิเป็นเจ็ดสิบหกแทนซิดไปเป็นเจ้าฮันโซแล้วก็คุณเป๊กไปเป็นเจ้าแม็กคลีทีนี้ลักษณะของเจ้าตัวนี้คือ ถ้า เจ้า ริปเปอร์มา ผมจะรอให้มัน warp เป็นเงาก่อนหนึ่งทีคือมันมาปั๊บมัน warp แน่นอนแล้ว
I have your back.
ค่อย ultimate ให้กับแม็กคลีสำหรับจัดการเจ้าริปเปอร์หลังจากนั้นถ้าเกิดว่า พอเป็นเจ้าตัวแฟรงเกนสไตน์ก็จะทำแบบเดียวกัน หรือถ้าเกิดว่าแม็กคลีไม่สะดวก ultimate ก็ จะเปลี่ยนไปให้กับนั่นแทน
Here, take a healing potion.
เปลี่ยนไปให้กับฮันโซแทนสองตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้า Junkenstein โผล่มาก็ต้องให้กับฮันโซโดยเฉพาะเลย รวมถึงตอน stage สุดท้ายด้วยเพราะว่า
You should leave this to me.
แต่ก็งงกับคนสีฟ้านะมันยิงระยะไกลก็ยิงได้ทำไมมันไม่ยิงประตู
ต้องอาศัยตรงนั้น จัดการเจ้า โอ้ยไม่ได้ผล <laughs> ต้องอาศัยฮันโซจัดการเมอร์ซี่เนี่ยเวลาท้ายสุด อ๋อที่แท้เป็นเพราะว่าเวลาเรายิงแล้วศัตรูมันเป็นตัวสีม่วงๆเพราะว่าพิษใช่ไหมของกระสุนเราไม่น่าเวลาผมเดินเดินเห็นศัตรูมันมีพลังม่วงๆผมนึกว่ามันจะระเบิดตัวเองใส่ผมไม่ใช่เพื่อเรายิงใส่มันนี่เอง โอเค โอ้โห
Restoring your health.
ภูมินี่อยู่ด้านหน้านี่จะไปเข้าบ้านเขาเลยใช่ไหม
เบิดแล้วทางซ้าย
เข้าได้ก็เข้าอ่ะ
โอเค อ๋อผมเอาระเบิดปลาดีกว่าเนาะเออเพิ่งรู้ เนี่ย
Get in there. I'll
เอ๊ะเอ๊ะ อืม
คาดว่าน่าจะเข้าได้แต่ว่าน่าจะโดนเตะออกมาในไม่นานเหมือนกัน
โอ้ยชิบ
Get here.
เวลายิงแล้วมันชอบติดเพื่อนเราเวลาที่เราแบบต้องการจะฆ่าศัตรูไม่ได้จะฮิว ผมใช้ระเบิดปลา
We must stop these abominations created in the name of science.
ใส่ ล้อได้นะอย่างนี้ผมรอ ดักล้อดีกว่า
ได้ครับได้ปลาใส่ได้
เออแม่นเลยอย่างนี้ ง่ายกว่าโอ้ชีพดอง
แต่นั้นแต่ลูกเดียวไม่ตายนะฮะ
อ้าว ปลาเล่าพุงรับได้ไหม เสียสละ
อีกแล้วเหรอ
Dark presence coalesced in their midst.
นี่เนี่ยโอ้ยโถย โอ้โอ้
โอเค step แรกยิง Reaper เรื่อยๆจนกว่าจะกลายเป็นควัน
เป๊กรอนะ
The Reaper was cursed,
นี่มันเป็นควันแล้ว
โอเค boost ให้กับแม็กคีเลยครับ
bound as a servant
You are empowered.
of the wilds.
Attack!
เจ้าอย่ายิงเพื่อนข้า
The archer slew the Reaper, the arrow piercing his dead
จะยิง เพื่อนข้า
เร็วไปนิด
heart.
เออ
Peculiar choice ahead.
มันไปแล้วนี่ เอ้ย เอ้ยโอเค โอเค
You disappoint me.
ซ้ายบน
ขอฮิวหน่อยครับ
นี่
I have your back.
ผมเพลินของผม <laughs> ความรู้สึกที่เราเป็น support มันไม่มีเลยตอนที่เล่นตอนนี้ <laughs> มันเพลินมาก เพลิน เพลินเวลายิงเจ้าตัวเนี้ย ไม่โดน โอ้โอ้ผมไม่มีระเบิดผมไม่มีระเบิด โอ้โหสุดยอด เอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ
Take your medicine.
โอ้ อ้าวโถยผมอุตส่าห์มานึกว่ามาจากทางนี้จะมาปาระเบิด
Their bodies exploding as the old wood splintered and shuddered.
<laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย
I give you healing.
เอ้ย ไม่ได้ผลจริงๆด้วย ไอ้บ้า
มันเป็นประตูไม้เก่าๆที่แข็งแรง
อ่ะ โอ้ยแต่ก็ลดไปพอสมควรแล้วเหมือนกันนะ
I've seen worse. You're going to live. Do you think that was the last of them?
โดนระเบิดขนาดนี้ไปพังก็ เจ๋งเลยครับ
Something tells me the worst is yet to come.
โอ้ยอยู่อยู่อยู่
It's getting you.
เฮ้ เฮ้โอ้ยมัน
The ground shook as Doctor Junkenstein's creation was revealed.
โอ้โอ้ ชิปต้องแล้ว ผมควรจะให้ ultimate ใครเนี่ย
แม็กลีเลยครับ
ใครมี ultimate บ้าง
ทุกคน
Unknown to all, Doctor
ให้มาเลย
You're powered up.
Junkenstein had
ไปแล้ว
Get in there.
succeeded in creating life,
โอ้ยผมยิงเอาติระเบิดไม่โดนมัน
a twisted abomination of inhuman strength and wickedness.
รับ โอ้ผมไปปลูกมันเองสิ
I have your back.
ปาฮิวลงพื้นหน่อย
รอครับ โอเค
อืม
Arrows sprouted from the monster's body as the archer finally brought the creature to its knees.
รับ โอ้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ศัตรูก่อน
This will help.
โอเค
Working the card.
โอ้ยบนซ้าย
What was that thing?
อืม
I'm trying to put it out of
โอเค ผมจะเก็บ ultimate ไว้
Just a scratch, you'll be fine.
สำหรับแจงเกนสไตล์แล้วนะ สำหรับฮันโซ ไอ้ผมจะยิงศัตรูเคลื่อนขวางอยู่ <laughs> งอนแล้วกลับบ้านแล้ว
The rage,
โอ้
มาแล้วจังเคนสตาร์
Doctor Junkenstein himself made a grand appearance.
ผมไม่มี ultimate แป๊บ ได้ละ พอดีเลย เดี๋ยวได้รู้กัน
You are empowered.
The doctor
สวยงาม
frightening creature forward, consumed with his need for revenge.
เรียบร้อยโอ้ โอ้ยไม่ ตาย เรียบร้อยอ่ะ
Arrows dismay.
อย่าตาย
Reaper was not so easily defeated
Reaper Reaper
Expense
โอ้ยยิงหลับไม่โดนด้วย
I am
อย่าไกลผม
That
โอ้ยโอ้ยไปกันคนละทาง
Light.
รับรับรับตัวอื่นก่อนโอ้
The archer slew the Reaper, the arrow piercing his
Peculiar choice of
โอเค อ่า อืม อืม ผมมองไม่เห็น ซ้ายซ้าย ผมกันขวาเอง กันไม่ได้ผล ผมกันขวาเอง
I see you. You're going to live.
<laughs> ฝากฝังอย่างดี โอ้ยโอ้ย
To the hero's dismay,
Reaper
the Reaper was not so easily defeated.
โอ้ยระเบิดก็มา
The gunslinger's shot found its mark,
อ่ะ ไม่ได้ผลนะ
and the Reaper was destroyed.
You know your choice ahead.
อ๋อ Reaper ตายแล้วนี่เพิ่งชั่ว โอเค
You're covered.
เออไม่ตายเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนลุยจริงผมจะผมจะหลับเจ้าซอมบี้ไปก่อนนะแฟงเก้นน่ะเก็บเมอร์ซี่
But for the exhausted and wounded heroes, the battle was not yet over.
ครับ
My servants never die.
ผมกด ultimate ให้ใคร
ผมครับผมแม็ก
You're powered up.
ไปแล้ว
Get in there.
With one magic incantation, the witch brought Junkenstein and his creations back to life.
รับ รับรับรับ ไม่โดนไม่โดนหลับไม่โดน แต่ปาระเบิดโดนแล้ว
มาซี่ตายมาซี่ตาย
มันใกล้แล้ว
Onyx crashed against the doors, but for now,
สวยสวย สวย
But it cannot
อยู่กับผมที
they still stood.
of this.
And the beast was slain.
สวยสวย
With one last laugh,
หุ่นหุ่น โอ้เยี่ยม yes
Doctor
โอ้
แสบตา
Junkenstein
โหตามแผนเลยอย่างนี้
balcony for the flagstone's
แสบ
มังมังกร
rebuild.
ก็บอกว่าหมาป่า
น้อยพุงเต็มเต็มเลย
And as the last of his laughter echoed from the walls of the castle,
ได้ชิป
yes อ๋อ
the battle was over,
อ่าซิดบอกมานะครับ มันมี achievement ว่า
and the castle
ถ้าเรา
had been saved.
อ่าเล่นตัวละครชนะเกมนี้ให้ครบทุกตัวทั้งสี่ตัวนะครับ
เดี๋ยวไอ้ไพ่ในมือก็อะไรเนี่ย
ก็จะได้ achievement คือสลับตำแหน่งไปเรื่อยๆ แล้วเล่นชนะครบทั้ง สี่ ตัว โอเค ทีนี้เป็นแมคครี
Down. A soldier, an alchemist, an archer,
มามุมซ้าย ตรงนี้เพื่อ ดักอะไรก็ตามที่มันโผล่มาตรงนี้ แต่ว่า
and
ก็ต้องระวังไอ้ตัวที่อยู่ทางซ้าย เอ้ยอยู่ทาง ขวามือด้วยเหมือนกัน
motley group we have assembled here.
Just as it has always been.
เพราะว่ามันจะยิงลูกกระสุนฟ้าๆมาหาเรารัวๆเนี่ย
Strange companions.
อืมแล้วก็หน้าที่ของเราคือใช้ ultimate เก็บเจ้า Reaper เจ้าหมูให้ได้มากที่สุด แต่ว่าเจ้าหมูต้องระวังเวลาเราชาร์จ ultimate เหมือนกับ ultimate ทั่วๆไปของเจ้าตัวนี้เวลาที่ เวลา ตัวไหนพลังเยอะๆ มันก็จะชาร์จนานกว่า มันจะล็อกเป้าเป็นรูปหัวกะโหลกที่หัวได้เนี่ย
อะไรคือยิงธนูนัดอะไรคือยิงธนูไปสิบนัดไม่โดนสักนัดเลย
<laughs> เหมือนฮันโซมามีหน้าที่จัดการบอสโดยเฉพาะพอสู้กับตัวกระจอกกระจอกทั่วๆไปแล้วมันเหนื่อยมากแล้วมันเมื่อยนิ้วเนี่ยมันต้องชาร์จกดค้างแล้วก็ยิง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 
ไอ้ตายเถอะแบทแมน
เอ๊ะเอ๊ะโอเคไม่เอาผมอย่าไปยุ่งกับเขาไม่
Oh, excuse me.
เฮ้ อ๋อแสดงว่าอานายช่วยผมยิงอยู่ อ๋อ อ๋ออ๋อ
You gotta work on that aim.
ใครอานาเอ่ยซิดลอด ภูมิเป็น เออภูมิเป็นฮันโซ แสดงว่าเป็กเป็นเจ็ดสิบหกอยู่ อืม โอ้
Pardon me.
โอเคเขาช่วยตัวว่าเพื่อนๆจัดการทางอื่นได้ดีมากๆเลยผมถึงไม่มีตัวสีฟ้าๆยิงมาทางผมจากทางขวามือ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้สวยงาม ฮะโอ้ยไม่ได้ผล โอ้ย โอเค
Boom! The Zomnics crashed against the door, their bodies exploding as the old wood splintered and shuddered.
มาแล้ว เอ้ย <laughs> จะจะตายวันนี้ไหมมาแล้ว
Too slow.
อ่า อยู่ไหนแล้วล่ะ อ่ะนึกว่ามันจะมาแล้ว ไม่
Easy.
เออ อ๋อผมมีแอนนาช่วยยิงอยู่ทางนี้ด้วยสบายๆเลย ฮะ โอ้ยทำไมมันมาเรื่อยๆเร็วเร็วเร็ว Reaper จะมา
Presence coalesced in their midst.
แล้วนะ โอ้ยอย่า นั่นไง ผมมี ultimate แล้ว คราวนี้ก็รอ
The Reaper was cursed, bound as a servant
โอเค เอาไปเลยพี
to the Witch of the
่
อื
Wilds.
ม
The gunslinger's shot found its mark, and the Reaper was destroyed.
สวยงาม ช่วยซ้ายที
Your torment is
โอ้ย อ่ะ อ๋อ อ้าวเฮ้ยผมเห็นเจ้าตัวสีฟ้ามันยิงใส่ผมผมเลยไม่
Stay right there.
คือตอนยิง Reaper นี่ผมก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นว่าแม็กคีถือปืนพกแต่พี่ไม่ต้องจ่ออัดหน้าขนาดนั้นก็ได้
<laughs> ผมอยากจะเห็นชัวร์ๆว่าผมล็อกมันโดน ระเบิด
ตรงกลาง
ผมโดนอะไร
เขาเรียกระยะเผา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฮิวที โอเค อ่ะ ไอ้นี่นี่เขาหรือ คันหัว
ทางขวา
ฮึ ฮึ
Stay right there.
มันมึนอยู่มันเดินเข้ามาได้ไงหรือมันกลิ้งตกบันได <laughs> โอ้ จะอย่ายิงเพื่อนค่ะ
ปวดมือมากๆ
<laughs> เอ้ยผมเวลาเห็นศัตรูมันเกิดบนนั้นผมชอบนึกว่ามันเป็น Reaper อยู่เลยโอ้ยมันจะตายแล้ว
The ground shook
โอ้มาแล้ว
as Doctor Junkenstein's creation was
โอเค ลงมานิดนึงก่อน
ถามว่าโหมดนี้ตัวไหนที่สบายสุดก็คงจะโซเยอร์นี่แหละ
revealed.
กดค้างไปเลย
อืม
แต่มันยิงไม่ค่อยโดนนะจริง
Unknown to all, Doctor Junkenstein had succeeded in creating life,
อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ ไงมันมันต้องล็อกอย่าฮุกผมนะอย่าฮุกผมนะ
a twisted abomination of inhuman strength and wickedness.
เอ้ยไม่ได้ผลมัน ล็อกไม่โดนนะ อ่ะผมเสีย ultimate ฟรี อ่าโอ้ยอยู่ เฮ้
It's
เร็วเข้าเร็วเข้าล็อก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 
His revolver, the gunslinger dropped the monster, who fell to the ground with an earth-shaking thud.
ไอ้ฟ้าบ้า อ่า โอเค <laughs> เฮ้ยเออปิดเลยนะโอ้ยาวยาวยาว
The battle raged. Doctor Junkenstein himself made a grand appearance.
โอ้ ไม่มี ultimate
พร้อมใช่ไหม
ฮันโซมีไหม
ๆอ๋อ
ภูมิ
อ๋อ มีครับ
มังกรไอ้
เอาเลยเอาเลยโอ้ชิบโดลอยมาทางนี้
ต้น
Doctor Junkenstein lobbed his bombs at the castle, the explosions a percussive accompaniment to the sound of his laughter.
ทำไม สวยงาม หม่ำระเบิดเข้าไป อื มอืม
His shadows took shape and coalesced into the form of the Reaper.
โอเค เฮ้ย Reaper นี่เนี่ย
The gunslinger's shot found its mark,
โอเค โอ้ยไอ้ฟ้าบ้า
and the Reaper was destroyed.
เออผมหมุนไปเพื่อ reload แต่ว่าหมุนเลยข้ามข้ามก้นมันไป <laughs> มุดเข้าก้นมันโอ้
ทุกคนนัดกันได้ดี ใครจะมองซ้ายมองขวาเพราะระเบิดมันจะมาพร้อมกัน
เออผมไม่มี ultimate ด้วย ผมปาระเบิด stun ใส่ ultimate ไอ้ใส่ระเบิดได้ไหมอะ
ไม่น่าจะ
ไม่ไม่ได้ครับ
โอเคผมขวา
ไม่ได้ผลอ๋อได้แล้ว มีคนยิงให้แล้ว
แล้วจำได้ระเบิดลง
To the hero's dismay,
นั่นไง Reaper
the Reaper was not so easily defeated.
โอ้ย โอ้
The soldier struck down the Reaper
กลาง กลาง โอเค
and hoped that it would be for the last time.
โอ้ยผมเริ่มกันทางซ้ายไม่ค่อยอยู่แล้วนะไอ้ไอ้ฟ้าบ้า ขอฮิว ขอบครับ ไม่
Now hold on.
อืม โอ้
Unknown to the heroes, Doctor Junkenstein had other allies.
มาแล้ว
โอ้โอ้
My servants never die.
รอบนี้เล็งให้ดีแล้วพี่ชุดมีอันติใช่ไหมพี่
เอ่อ มีมีแต่ว่าผมอยู่ไกลมันมากเลย ฮะ โดน
Like sitting ducks.
อ่ะ
Right there.
แต่โดนแต่เมอร์ซี่นะ <laughs> ผมถอยกลับมาเลยฮุกเพื่อเราแทน
ตายครับตาย
อ่า โอ้ยมัวแต่
The castle.
จื ดชาร์จอยู่แล้วโดนปลุก <laughs> หัวทิ่มเลย สู้เขาสู้เขาสู้เขา โอ้ยมันยิงฟินมาก นะ ฮะ
With a shot from his revolver, the gunslinger dropped the monster.
อ่ะ จังจังเก้น
It fell to the ground with an earth-shaking thud.
ผมไม่มี ultimate ยิงไม่โดน
ผมตายครับ
ใครสักคนคอยยิงหุ่นไปเรื่อยผมยิงแจ็คเก็ตเอง
ผมได้ ultimate ผมยิงมันลง
ไอ
Right there.
เฮ้ เฮ้
With one last laugh,
นั่นแหละ
โอ้โห
Doctor Junkenstein fell from the balcony to the flagstones below.
เอามาแสบตากันอีกรอบ
ทำไมมังกรตัวนี้
And as the last of his laughter echoed from the walls of the castle, the battle was
ไม่แสบตา โอ้แสบตาแล้ว
เฮ้ยนั่นก็ใส่ชุดขาวเหรอเนี่ยเฮ้ย
over. The castle had been saved.
อะไรคือทุกคนใส่ชุดขาว
งานนี้ทีมชุดขาว
เมื่อกี้ยังไม่ได้ชุดนี้กันนี่นะ เหมือนกับเปลี่ยนฉากใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดกันใหม่ทุกคนใช่ไหมนี่
เดี๋ยวสิ
ใช่ครับ
งานแฟชั่นก็มา
ไม่เป็นไรฮะก็
แล้วนี่น่าจะเป็นคร่าวๆสำหรับเจ้าหมวดนี้ ถ้าเราไปดูในส่วนของ Achievement เลือกตรงเป็น Special จะเห็น Achievement ของเจ้าหมวดนี้ด้วย อันนี้คืออันที่ซิดลอร์ดบอก คือต้องใช้ตัวละครชนะอย่างน้อยๆตัวละหนึ่งครั้งถึงจะปลดล็อก Achievement นี้ได้ ผมใช้อาณาแล้ว แมคครีแล้ว ฮันโซแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยชนะด้วย เจ็ดสิบหก มาก่อน มันค่อนข้างยากสำหรับผมเนี่ย คือแต่ละตัวจะมี หน้าที่แตกต่างกันไปอย่างที่ผมเล่นให้ดูไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนหน้าที่ของ เจ็ดสิบหก เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับ Crowd Control เป็นคนดูแลภาพรวมของหมวดนี้ เวลาปกติก็ยิงศัตรูที่โผล่มาตรงกลางซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเวลาที่มีบอสศัตรูโผล่มา มันไม่จำเป็นจะต้องยิงบอสด้วยซ้ำเนี่ย มันคอยยิงจัดการศัตรูที่เดินหลุดๆมาพยายามจะพังประตู โดยให้เพื่อนเราที่เหลือจัดการบอสแทน ประเด็นก็คือตอนที่เพื่อนเราสามคนไปลุมจัดการบอส เจ็ดสิบหก จะต้องจัดการลูกน้องตัวจิ๋วๆ ให้ได้ทั้งสามเลนพร้อมๆกัน ผมทำแบบนั้นไม่ได้นะ ผมยิงว่าวตลอด reload บ้างว่าวบ้างนู่นบ้างนี่บ้าง แล้วก็เลยทำให้ประตูพังซะเป็นส่วนใหญ่ ไปลองมาแล้วประตูพังเลยด้วยซ้ำ แล้วพอไม่สามารถจัดการตัวจิ๋วๆได้ เพื่อนๆเราก็จะถูกเจ้าตัวสีฟ้าๆยิงไกลๆก่อกวน ก็จะตายซะก่อนที่จะจัดการเจ้าตัวใหญ่ๆได้ด้วย ผมใช้ เจ็ดสิบหก ยังไม่รอด แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปลองใหม่วันหลัง อ่ะ เฉพาะตอนนี้ เฉพาะวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม